ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันคดีทุนจีนสีเทาทำตรงไปตรงมา ไม่กลัวอิทธิพล แต่ตำรวจต้องสั่งคดีตามพยานหลักฐาน โดยทำงานร่วมกันทั้งปปส ปปง และอัยการ จากนี้จะกำกับดูแลใกล้ชิด หากมีข่าวจะพูดเองหรือมอบให้คนอื่นพูด นายณชนนท์ศรีก่อเกื้อ รองโฆษกพรรคภูมิใจไทย โต้นายราเมศ รัตนชเวง รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ กรณีร่างกฎหมายกัญชา บอกปากอ้างเพื่อการแพทย์ แต่กรรมาธิการสัดส่วนประชาธิปัตย์กลับหนุนฟูลมูลสายเขียว สวนกลับ ถ้าคิดถึงบ้านเมืองต้องเลิกขวาง ช่วยกันออกกฎหมายมาดูแล กรุงไทยเตือนมิจฉาชีพออกมุกใหม่ ส่งลิงก์ เอส เอ็ม เอส อ้าง กำลังถูกแฮ็กบัญชี โดยกำลังเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จัก กรุณาคลิก เพื่อทำการแก้ไขรหัสผ่านทันที และลบอุปกรณ์ที่ไม่รู้จัก เตือนอย่าหลงเชื่อ อุทยานแห่งชาติสิรินาถแจ้งข่าวพบร่องรอยการวางไข่ของเต่าขนาดใหญ่ ความกว้างอก หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร คาดเป็นเต่ามะเฟือง และพบไข่เต่า หนึ่งร้อยแปด ฟอง โดยได้ย้ายไข่เต่าไปเพาะฟัก เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า กระทรวงต่างประเทศสหรัฐเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสเยือนจีนในสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการติดตามผลการเจรจา เพื่อเดินหน้าฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคีกับรัฐบาลปักกิ่ง โดยนอกจากจีนแล้วจะยังเดินทางเยือนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นด้วย